สบายดีพี่น้องวันนี้ฮราสีมาให้พี่น้องเบ่งกรรมกรคิดอย่างสีมือโอ้วงามหลายงามจากสีเลยนะสรให้เบ่งได้พี่น้องได้สงามหลายสงามหลายแทบสีบม่มีหอยบาทเลยพี่น้องเฮ้ย

แล้วก็ยังยังมีอีกวิธีหนึ่งเนาะพีนะ่น้องเนาะแบบว่าเฮาคิดอย่างนะคิดอย่างอยากให้มีน้ำยางหลาหลอ่ะวิธีคิดปักลุ่มเนาะคิดปักลุ่มนี่คิดคิดลงนะเฮาคิดเฮาดักดักตัวนี้ให้มันได้หัวซากลงมาแล้วก็ตัวนี้ก็ให้มันได้ให้มันได้ถึงซากดีๆให้มันจึงจะมีน้ำยางน้ำยางสิออกหลายได้พี่น้องด้อ น้ำยางส่วนหลายมัาชียูมังนี้ครับกับยูมังนี้หลายๆห,หลายก็มือตามที่เฮาเคยคีดมาานะสีมือ,องามหลายต้นย่างก็สีประมาณนี้แหละมือนี้ยมือนี้ก็ล่มแห้ง tinh vàng bố men thờ tốn điều thì đúng ngàm này tốn này cả... Nà, mệt này. Ừ. ต้นยางก็ตื้มนะยังอีกประมาณห้าสิบเซนหกสิบเซนก็ซีดจับแลละ